คุณกำลังรับชมรับฟังคืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนเรื่องหลอนๆโดย เฟิร์มครับบำรุงเส้นผมหนวดเครา add ไลน์เฟิร์มนะครับ สายแรกอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยเป็นสายของพี่อาร์ตศิลป์นะครับ แล้วก็ตอนนี้พี่อาร์ตอยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับพี่อาร์ตครับ
ครับพี่นัทสวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีครับพี่ขอบพระคุณมากๆนะพี่อาร์ตนะ วันนี้แน่นอนแหละเมื่อกี้ที่เกริ่นเอาไว้ว่าเรื่องนี้พี่อาร์ตอยากจะลืมมัน
ฮะ
แต่ว่า
ใช่
ผมเชื่อว่ายังไงก็ไม่มีทางลืมมันได้เด็ดขาดครับพี่อาร์ตลองนึกย้อนกลับไปวันนั้นหน่อยครับนะฮะเห็นเห็นเขียนมาสองเรื่องผีจับกดกับโดนผีข่มขืนเฮ้ย
ครับ อ่า
มันเป็นยังไงพี่
อ่าคืออย่างนี้มันแยกกันสถานการณ์สองสถานการณ์เนี้ยมันมันเกิดขึ้นเวลาต่างกันพอสมควรครับ
ครับ
ก็คือ ผีจับกดเนี่ย ตอนนั้นผมไปทำงานที่จังหวัดชลบุรีครับ
อืม
ก็ทำงานให้ลูกค้าเสร็จสรรพก็มีการกินเลี้ยงกันอ่าประมาณหนึ่ง จนถึงเวลาประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆ
ครับ
ปกติแล้วอ่ะด้วยด้วยธรรมชาติของผมอะผมจะไม่นอนคนเดียวถ้ามันต่างสถานที่
อืม
เราเป็นคนที่อ่านอนค่อนข้างยากอยู่ละ
ครับ
แล้วเป็นคนที่ชอบคิดอะไรในหัวอยู่ตลอดเวลามันจะลันไปนู่นลันไปเนี่ยแต่วันนั้นน่ะโอเคมันด้วยความที่เราโชคดีตรงที่เราก็กลุ่มพอสมควร
อืม
เราก็เลยหลับไปได้อย่างที่อ่าดีกว่าปกติทั่วไปที่เรานอนคนเดียวนอกสถานที่
ครับ
ทีนี้ ไอ้จังหวะที่เรานอนอ่ะ มันทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก มันจะมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันอึดอัด
อืม
มันอึดอัดมากๆจนแบบรู้สึกว่าการหายใจของเรามันผิดปกติ
ครับ
คือ มันจะ ตื่นในตอนนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่เพราะเรายังรู้สึกว่าเราหลับตาอยู่แต่ข้างในเราอะเรารู้สึกว่ามันมีอะไรสักอย่างเนี่ยที่ทำให้เราหายใจไม่ค่อยออก
อืม ครับ
ผมก็พยายามคิดว่าแบบเฮ้ยเอาไงดีวะกูก็ไม่กล้าลืมตาว่ะ
อืม
ไอ้เรื่องพวกนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราไม่ได้ชอบในในในกำเนิดของเราอยู่แล้วอะไอ้เรื่องความลึกลับความลี้ลับเรื่องผีต่างๆเนี่ยเราไม่ได้อยากเจอไม่ได้อยากข้องแวะไม่ได้อยากรู้จักเลย
อืม
ตอนนั้นมันก็คือคิดแค่ว่าเอาไงดีวะจะ ตัดสินใจลืมตาหรือไม่ลืมตาแต่ เราก็รู้สึกว่า ทำไมตากูหนักจังวะ
อืม
พยายามจะลืมพอตัดสินใจว่าจะลืม มันก็ลืมไม่ขึ้น
ครับ
มันค้างอยู่มันแบบแบบลางๆลางๆลางๆดึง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 และหน้าอกเราก็ยิ่งแบบ ถูกกดทับไปเรื่อยๆอ่ะ
อ้อ
จนรู้สึกว่า เฮ้ย แม่งผิดปกติละ
อืม
แต่ด้วยความอะไรก็ไม่รู้ ความรู้สึกนั้นน่ะแม่งตัดไปเลยเว้ยพี่นัท
ครับ
เราก็แบบโอเคตื่นขึ้นมาตอนเช้าลืมตาและ ความรู้สึกนั้นน่ะยังเห็นอ่ายังยังรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่
อืม
มันก็เป็นแค่คำถามเราก็ไม่ชัวร์ว่าเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะมันใช่หรือเปล่าหรือไม่ใช่
ครับ
ก็ในใจก็คือแค่ช่างแม่งลุกจากเตียงก็จะเตรียมไปอาบน้ำ เราก็ถอดเสื้อขึ้นมา อ่าอันนี้ ยอมรับเลยนะว่า เชี่ยในใจดังมากๆ
อืม
เพราะแม่งมีรอยมืออยู่บนหน้าอกผมสองข้าง
ครับ
มันเป็นรอยมือที่ปกติถ้าคนเราเวลาเรานอนอ่ะถ้าเราจะเอามือเราประทับตัวเองอ่ะที่หน้าอกอ่ะนิ้วทุกอย่างมันต้องสวนทางขึ้นมาที่ใบหน้าเราถูกต้องไหมฮะ
อะฮะ
อันเนี้ยมันเป็นรอยนิ้วมือที่สวนลงไปลงไปทางข้างล่างนั่นหมายความว่ามือมันจะต้องไขว้กันถ้าถ้าถ้าคุณผู้ฟังนึกภาพไม่ออกลองเอามือตัวเองอะฮะประทับที่หน้าอกแต่แบบเอาให้นิ้วอะมันกดลงไปทางด้านขาของเราให้ได้อะทั้งสองข้าง
อืม ๆ
มันจะฝืนธรรมชาติมาก
ถูก
ๆและความประหลาดใจอีกอย่างหนึ่งก็คือพอผมรีบถ่ายภาพอันนั้นมาไม่แน่ใจว่าตอนนี้ทางทางรายการสามารถเอาภาพขึ้นได้หรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะครับเพราะว่าผมก็ให้น้องทีมงานไปรื้อตามรายการต่างๆที่ผมเคยไปเล่าเรื่องนี้
อ๋อ อืม
อ่ามันก็จะมีอยู่อ่าของคุณเอ็มหัดเทพที่ที่เราเคยไปคุยกันแล้วเราเอาเรื่องนี้ไปคุยกันนิดๆหน่อยๆเนี่ยครับ
ครับ
ก็ก็น้องก็ไปคุยมาแต่ไม่แน่ใจว่าอ่าผู้ชมจะได้เห็นภาพนี้ตรงหน้าไลฟ์สดหรือเปล่า
อา ๆ
ถ้าได้เห็นเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณก็ต้องประหลาดใจเหมือนผมเนี่ยแหละผมลองเอาภาพมาลองขยายดูซึ่งรอยมืออ่ะมันเป็นรอยที่ไม่ใช่นิ้วผมแน่ๆไม่ใช่มือผมแน่ๆเพราะรอยมือมันอ้วนมาก
ครับ อืม ครับ
มันใหญ่มากแล้วอีกทฤษฎีหนึ่งที่มาหักล้างของผมเลยก็คือผมลองเอามือตัวเองอ่ะหรือเอ่อคือเราลองลองเอามือตัวเองอ่ะลองกดทับที่ตัวเนื้อของเราดูอ่ะถ้าถ้ามองภาพไม่ออกก็ลองทำตามดูนะครับบีบแขนตัวเองก็ได้
เออ
ถ้าบีบแขนตัวเองแล้วอ่ะแล้วปล่อยอ่ะมันจะเป็นรอยแดงก็จริงแต่มันจะเป็นรอยแดงที่อยู่ระหว่างการถูกบีบไม่ใช่รอยแดงที่ขึ้นเป็นรอยฝ่ามือ
อืม ๆ อา ช ใช่ ถูกต้อง
ซึ่งแม่งก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันคือเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เออ
นั่นนั่นคือครั้งแรกที่รู้สึกว่าแม่งแม่งแม่งแบบแม่งเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเชื่อที่แบบเรารู้สึกว่าทุกอย่างแม่ง ห้าสิบ ห้าสิบ
ครับ
มันมันมันเกินห้าสิบไปจนถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ว่าสรุปแล้วแม่งมีจริงเหรอวะ
อืม ครับ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมรอรูปลายมืออยู่ เดี๋ยวรอให้น้องอ๊อกส่งขึ้นมาให้ เอ่อ พี่อาร์ต ก็คืออย่างงี้ ลักษณะเหมือนมีคนเนี่ย คือรอยมือผมอะเมื่อกี้ทำอยู่หน้าจอ ก็คือถ้าสมมุติว่า ที่พี่อาร์ตบอกว่า คนเราเนี่ยถ้าเอามือเนี่ยมา มา มาประสานกันตรงหน้าอกเนี่ย โอเค มันก็จะข้อศอกเนี่ยมันก็จะตกลงพื้นไปถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอ่าลักษณะก็คือปลายหัวแม่มือปลายปลายนิ้วทุกปลายเนี่ย มุ่งลงลงสู่ด้านเท้าเนี่ย มันก็จะผิดหลักธรรมชาตินิดนึง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจับแบบนั้นเนี่ยข้อศอกของเรามันก็จะถูกดันขึ้นมาใกล้ๆหัวเรา
ครับ ใช่
ทีนี้เนี่ย
มันจะเป็นท่านั้นเลยพี่นัท
ท่านั้นเลยถูกไหมเอ่อตอนอ่ะตอนนี้น้องออกขึ้นหน้าจอหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวรอดูไปพร้อมกันแป๊บหนึ่งนะฮะสักครู่หนึ่งเนี่ยเนี่ยอ่ะ อุ้ย เป็นรูปลายมือเลยอ่ะ
ใช่พี่นัทอันนี้คือแม่งโคตรโคตรเซอร์ไพรส์ชีวิตผมมากเลย
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าถ้าลายมือรอยมือแบบนี้พี่อาร์ตนั่นแสดงว่าเจ้าอ่ะไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นพี่อาร์ตหรือเป็นใครนะอ่ะถ้าเราถ้าเราสันนิษฐานว่าเป็นผีก่อนแล้วกัน นั่นแสดงว่าเขานั่งนั่งนั่งอยู่ตรงหัวพี่อาร์ต
อ่า ใช่
ถูกไหมแล้วก็นั่งนั่งค่อมหน้าพี่อาร์ตอ่ะ
อือฮึ
อืม
มันควรจะเป็นลักษณะท่าแบบนั้นซึ่งปลายเตียงอ่ะอ่าพูดผิดครับโทษทีครับหัวเตียง หัวเตียงเราอ่ะเราจะสุดกับขอบเตียงอยู่ละมันมันไม่มีมันไม่มีพื้นที่ที่
ครับ
ที่จะที่จะแบบคนปกติไปอยู่อ่ะถ้าสมมติมองในมุมของคนปกติอ่ะเพราะทุกโรงแรมอ่ะเขาจะดันหัวเตียงให้ชนกับฝาผนัง
อืม ครับ
แล้วพื้นที่ที่จะไปยืนตรงนั้นมันก็คงไม่มีใครเฮาเลียนไปทำแบบนั้นหรอก
อืมอืม
แล้ววันนั้นคือการนอนคนเดียวอ่ะ มัน มันยิ่งรู้สึกแบบ แย่เข้าไปใหญ่ตรงที่ ผมไม่รู้สึกเว้ยผมไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาหักล้างเลยก็คือว่า เพื่อนกูแกล้ง
อ้อ
หรือใครมาแกล้งกูมันไม่ใช่ไงพี่
อ้อ อ้อ
มันคืออันนี้มันล้วนๆเลยว่าเราอยู่ตัวคนเดียวและเราจะสามารถนอนท่านั้นด้วยการกดทับมือเราลงไปให้มันเป็นให้มันเป็นรอยมือได้เหรอและการกดทับลงไปอ่ะผมลองแล้วลองอีกอ่ะกับเนื้อตัวเองกับเนื้อของคนอื่นรอบข้างผมกดไปยังไงอ่ะมันก็ไม่เป็นรูปรอยมือมันจะเป็นรอยห่าง
อืม อืม
มันจะเป็นรอยห่างก็คือขอบขอบที่มันเรากดลงไปจะเป็นสีแดงแทนแล้วมันจะไม่เป็นรูปรอยมือ
ครับอืม
รอยเนี้ย
โอ้โฮ
อยู่กับผมอะประมาณหนึ่งวันกว่า
ครับ
จนผมอ่าอันนี้ไม่รู้ว่ามันมันจางหายไปเองด้วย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 อะไรบางสิ่งหรือเพราะ ผมรีบไปทำบุญลงศพในคืนถัดมา
อืม
แล้วอีกวันหนึ่งมันก็เลยจางหายไปนะฮะ
ครับครับ อะฮะนั่นแสดงว่าหลังจากที่เจอรอยแล้วก็ไม่เจอเหตุการณ์อะไรต่อถูกไหมพี่อาร์ต
ไม่เจอครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่เจออะไรเลย
กว่ามันจะขึ้นรอยแดงนี้ได้อะผมใช้คำว่ามันต้องใช้เวลานานพอสมควรนะ
เข้าใจว่าเป็นแบบนั้นพี่
ถูกไหมครับ แล้วโอเค ลักษณะก็คือ อ่า เป็นมือที่คว่ำอยู่อย่างงี้นะครับ ถ้าพี่อาร์ต อ่า สันนิษฐานว่าถ้าพี่อาร์ตนอนคว่ำหน้าตัวเองลงไปเนี่ย อ่า ถ้าอย่างเงี้ยยังพอเข้าใจได้ ถ้าเอามือแบบสบาย
อ่า
ๆ ยังพอเข้าใจได้ว่า อ่า โอเค นอนทับมือตัวเอง แล้วก็อาจจะเป็นรอยก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย บ้า เอาจริง ๆ เถอะ ใครจะแบบไปนอนคว่ำแล้วทำมืออย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิผมก็ผมก็ยังหาหาคำตอบเรื่องนี้ไม่ได้เลย มันมีมันมีหลายๆคนนะที่ผมอ่าเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังแล้วก็
อืม ครับ
อ่าให้เขาดูภาพเนี่ยครับทุกคนจะถามเป็นเหมือนกันหมดเลย เฮ้ยเราได้ไปถามปะวะ ว่าโรงแรมที่เราไปนอนอ่ะ มันเคยมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับตรงนี้หรือเปล่าหรือห้องเนี้ย
เออ
มันมีอะไรหรือเปล่าไอ้ซึ่งตัวเราอ่ะมันไม่มันไม่ได้มันไม่ได้อยากยุ่งอยู่แล้วอ่ะ
อืม ๆ
และอยากลืมอ่ะเราก็ไม่ได้เคยไปถามอะไรเลย แต่ มันมีอยู่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้น ผมกลับไปในพื้นที่เดิมก็คือที่ชลบุรีครับ
ครับ
ด้วยความที่บังเอิญ รุ่นพี่ผมคนหนึ่งนัดคุยงาน ข้างหน้าปากซอยเขาจะเป็นร้านกาแฟ
อืม
ผมก็จำได้ว่าโรงแรมนี้แหละที่เราเคยมานอน ผมก็เลยลองขับเข้าไปตรงห้องเราโรงแรมนี้จะมีจะมีพื้นที่ระเบียงออกมาแล้วเราจะเห็นจากข้างนอกได้ว่าเราพักห้องไหน
ครับ
ผมเห็นมีศาลพระภูมิอันหนึ่งตรงข้ามห้องที่ผมพักเป๊ะเลย
อ้อ
อยู่ใต้ต้นไม้และตรงนั้นน่ะเป็นพื้นที่ร้าง
ครับ
ซึ่งไม่รู้เกี่ยวข้องหรือเปล่า ผมก็เออก็ช่างมันก็มันผ่านมาแล้วแต่มันดันมันดันไปเห็นอีก
อืม
ซึ่งมันก็อาจจะแบบทำให้ผมคิดต่อได้ว่า อ๋อมันมันอาจจะมีอะไรหรือเปล่าณพื้นที่นั้นโดยที่เราอ่าก็ไม่รู้มาก่อน
อืม
แต่วันนั้นมันบังเอิญกวาดตาไปเจอพอดีไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่านะถ้าไม่เกี่ยวก็ก็ไม่เกี่ยวก็ไม่เป็นไรแต่ดันไปเห็นไง
ครับ อาๆ อา ๆ ๆ โอเค นะ อาจจะดันไปเห็นโดยบังเอิญ อาจจะคาบเกี่ยวก็ได้ หรือว่าไม่เกี่ยวข้องกันเลยก็ได้ ถูก ม ถูกไหม?
อ่าใช่แต่มัน
อืม ๆ
แต่มันคือตรงข้ามกับห้องที่เราพักพอดี
ครับ ครับ
เป๊ะๆเลยมันก็เลยกลายเป็นอะไรที่มันสะกิดใจขึ้นมานิดนึงเหมือนกัน
อืม
สำหรับเรื่องนี้
ครับ
เออ
นะครับ อันนี้คือเรื่องแรก ก็คือผีจับกด
ครับ
แล้วเรื่องที่ สอง เนี่ย โดนผีข่มขืนน่ะ คืออะไรอะพี่อาร์ต
อันนี้อ่ะมันมัน มันคาบเกี่ยวกับความจริงและไม่จริงณวินาทีนั้น
อืม
อ่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่ผมไปทำงานอ่าที่ประเทศเพื่อนบ้านโดยการไปถ่ายทำที่เขมรนะครับ
ครับ
แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีโศกนาฏกรรมในการ ไฟไหม้ที่คาสิโนแห่งหนึ่ง
อืม อืม
เขาก็ ทำการปิดสังกะสีเพื่อไม่เห็นไม่ให้เห็นพื้นที่ด้านในแต่มันมันเสร็จไม่เรียบร้อยไงมันเพิ่งหมาดๆเลยครับหลังจากที่ผมไปแล้วเดินทางกำลังจะกลับเนี่ย
ครับ
เส้นนั้นอ่ะมันจะพาให้เราวนไม่สามารถตรงพาดตรงผ่านมาตรงที่มันเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ได้ มันจะมีเนินหนึ่งขึ้นมาทำให้เรามอง ได้สูงกว่าและมองเข้าไปได้เห็นประมาณหนึ่ง ภาพที่ผมเห็นนะมันก็จะเป็นแบบรอยไหม้ทั่วไปแล้วก็จะมีผดิตต่างๆที่น่าจะเอาไว้คุมผู้เสียหายผู้ที่แบบ เสียชีวิตอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
ใจผมตอนนั้นน่ะคิดแค่ในใจว่า โคตรน่าสงสารเลย
อืม
เพราะใน
ครับ
ในในใน part ที่ผมรู้มา มันก็เป็นความที่ จริงหรือไม่จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้นะแต่ว่าด้วยระบบของ ทางที่พักเขาอ่ะมันมันอาจจะแบบขัดข้องหรืออะไรก็ตามอ่ะทำให้คนบางส่วนออกมาไม่ได้ก็เลยเสียชีวิตณที่นั้นเยอะอะไรพอสมควรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ไอ้เราก็คิดแค่นี้ว่า พอมันมีเรื่องอ่าเรื่องนี้เข้ามาเราก็คิด สงสารว่ะแต่ผมมาตาผมมองไปอยู่ข้างในนะแต่ใจผมคิดว่าสงสารก็กลับมาเดินทางกลับมาไม่มีปัญหาอะไร จนดึกๆละก็รู้สึกง่วงนอน
อืม
กลับมาที่บ้านวันนั้นก็นอนที่ห้องคนเดียวเพราะว่าภรรยาไปนอน
ครับ
ที่บ้านคุณแม่ถ้าจำไม่ผิดนะฮะหรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนนี่แหละ
อืม
ทีนี้ ด้วยการนอนเราก็นอนโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเพราะมันไม่ได้เจอเหตุการณ์อะไรมา
ครับ
ความรู้สึกเริ่มแปลกมันแปลกตรงที่ผมเป็นคนชอบนอนตะแคงข้าง แล้วก็กอดหมอนข้าง ทีนี้ ผมเริ่มรู้สึกเลย ผมไม่ได้หลับนะ
อืม
มันยังไม่ได้หลับนะ มันยังรู้สึกว่ามันมีอะไร มันแนบหลังผมก่อน เหมือนมาชนหลังผมเบาๆอ่ะ
ครับ
แล้วค่อยๆเหมือนมีมือมากดที่แขนผม
อา
เหมือนจับไหล่เนี่ยเหมือนจะมาโอบอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่มันไม่ได้โอบมาทั้งอ่าทั้งก้อนมันคือการแค่เอามือเข้ามาบีบตรงหัวไหล่เรา
เออ
ผมนอนหันตะแคงข้างเขาก็แนบเข้ามาที่ตะแคงข้างแล้วก็เอามือมาบีบที่ไหล่เราเรารู้เราเลยรู้สึกว่า เชี่ยอะไรเนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยอยู่ประมาณเกือบเกือบห้านาที
อืม
มันเริ่มมีพฤติกรรมที่ เหมือนถูกลูบไล้อะพี่
ลูบไล้
ขยับ ใช่
อุ๊ย
ผมตอนนั้นน่ะ สาบานเลยนะอยากขยับให้ตาย ก็ขยับไม่ได้
เออ
มันขยับไม่ได้มันไม่รู้อันนี้อันนี้คือตามที่ ก็โบราณไทยเขาบอกนี่คือการโดนผีอำ
ครับ
หรือเปล่าแต่ผมไม่เคยเจอกับตัว
อืม
แต่ครั้งเนี้ย กูไม่ได้หลับในใจคือกูไม่ได้หลับทำไมกูขยับตัวไม่ได้แล้วใครมาถูอะไรข้างหลังกูอยู่
อืม
คิดอยู่แค่เนี้ย จนรู้สึกว่า ขออภัยนะฮะคุณผู้ฟังก็คืออันนี้ผมพูดด้วยความสัตย์จริงมันคือความรู้สึกจริงๆ ผมรู้สึกว่ามีอะไรมาถูที่อ่าที่ก้นผม
อุ๊ย
แล้วการถูกมาถูกับการถูกบีบถูกจับผมแยกแยะได้แน่นอน
เออ
การถูกลูบเรารู้สึกว่ามันถูกลูบ การถูกตีเรารู้สึกถูกตีการถูกบีบ ก็คือบีบแต่อันนี้มันคือการถูกเอามาถูตรงที่ก้นผม
ครับ
ร้องไห้พี่ ผมร้องไห้เลย
เออ
คือจำได้วินาทีนั้นคือโคตรกลัวกลัวมากกลัวเยี่ย
อืม
ร้องไห้และคิดในใจอย่างเดียวเลยพี่ว่า อย่าทำอะไรกูเลยนะอย่าทำอะไรกูเลยนะกูจะรีบไปทำบุญให้กูจะรีบไปทำบุญให้แต่อย่าทำอะไรกูนะมันพูดไม่ได้อยากจะร้องก็ร้องไม่ได้
ครับ
มันอยู่ข้างในนั้นหมดเลยอะ
เออ
จนผมเผลอหลับไป
โอ้โฮ หลับ
มันเหนื่อยมากพี่ใช่
อือ ๆ ๆ
มันมันเหนื่อยมากข้างในอ่ะคือเวลาเราเราใช้อะไรข้างในมากๆอ่ะโดยที่ไม่ถูกเปล่งเสียงออกมา เหงื่อท่วมตัวเรารู้สึกได้เหงื่อไหลลงจมูกเรารู้สึกได้แต่กูขยับไม่ได้ ได้แต่ได้แต่อากอยู่ข้างในใจไง
โอ้โฮ
แต่ตัวขยับไม่ได้
เออ ๆ ๆ
แล้วแม่งก็หลับไปเลย ตื่นมาอีกที แต่ยังผมยังเปียกเหงื่อผมอยู่เลยผมรู้สึกว่าเมื่อคืนกูไม่ได้ฝันและกูยังไม่ได้หลับ รีบอาบน้ำแต่งตัวระหว่างนั้นผมโทรหาเพื่อนคนหนึ่งด้วย ผมโดนอย่างนี้ผมโดนอย่างนี้ทำไงดีวะ บอกเฮ้ยมึงต้องห้อยนี้มึงต้องห้อยนี้อ่ะเราก็ได้รับคำปรึกษามาอะไรเงี้ยเราปกติเราเราไม่รู้อยู่แล้วว่าการถูกอ่าปกป้องจากเรื่องพวกนี้ต้องต้องใช้อะไรต้องห้อยอะไรอะไรเงี้ยเราไม่ได้ทางนั้นไง
เออๆ อืม
พี่ ก็รีบไปทำบุญแล้วก็ถวายสังฆทานก็ทำบุญใหญ่ให้เขาเลยแล้วก็เราก็ไม่รู้ด้วยเราก็แค่อุทิศส่วนกุศลว่านี่คืออ่ะผมให้คุณนะถ้าคุณมาอยู่กับผมเมื่อวานนี้ผมไม่ได้อยากให้คุณตามมาเลยนะ
อืม
ก็ กลายเป็นว่าถูกเล่าไปถึงอ่า พี่คนหนึ่งแล้วกันที่เขาที่เขารู้เรื่องประมาณหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ย เขาก็บอกว่ามันน่าจะเป็นจังหวะที่ผมอะไปมอง และไปทักเขา
อืม
ตั้งแต่ฝั่งนู้น เขาเลยตามกลับมา
ครับ
เพราะเขาเห็นว่า อ่ามึงน่าจะพึ่งพาได้
อ้อ
อ่ะเชี่ย กูไม่ได้อยากมีเพื่อนใหม่
อ้อ
จริงๆแล้ว
ครับ
การทักแบบนี้แล้วครั้งหน้ากูต้องทำยังไงกูต้องไม่ยุ่งกูต้องไม่มองกูต้องไม่อะไรแล้วกูจะรู้ไหมอ่ะว่าจังหวะนั้นมันคืออะไรอ่ะ
อืม
อ่ะแล้วทำยังไงอ่ะโอเคก็ได้ได้รู้อะไรมาบางอย่างก็ก็ห้อยนี้ไว้สิ อะไรอย่างนี้
ครับ
เพื่อเป็นการอ่าปกป้องตัวเองจากเรื่องพวกนี้ถ้าเราเชื่อไปแล้วว่า แบบนี้มันมีนะแบบนี้มันเกิดขึ้นได้นะเนี่ยพี่
อืม อืม อืม
อันนั้นแหละ ก็เลยกลายเป็นที่มาของแบบความรู้สึกที่ว่าผมจะถูกเอา ในวันนั้น
อืม ครับ
นี่แหละครับ
เอ่อ พี่อาร์ตผมถามอย่างงี้ ณตอนนั้นเนี่ย
ครับ
ณ ตอนนั้นเรารู้ทุกอย่างเลย เราไม่ได้หลับแน่นอน คือรู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีสติสัมปชัญญะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ?
ใช่ครับไม่ได้ดื่มไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กินเหล้าไม่ได้อะไรเลยพี่
อ้อ
แค่เหนื่อยจากการทำงานเดินทางประมาณหนึ่งแต่มันก็คือเรื่องปกติที่เราใช้ชีวิตปกติอยู่แล้วอะประจำวันอย่างนี้อยู่แล้วเราเดินทางเยอะเรากลับดึกอยู่แล้ว
ครับ อืมๆ ครับ
ไม่น่ามีผลกับเส้นประสาทในสมองหรือซิลิบัมอะไรสักอย่างของตัวกูเลยอะที่กูจะเพี้ยนได้ขนาดนั้นอะ
เออ อืม ๆ ๆ ทีนี้ผมขอ ขออนุญาตถามงี้ได้ไหม ขอโทษนะที่ถาม
ครับพี่
พี่รับรู้ไหมครับว่า ไอ้ข้างหลังเราเนี่ย วิญญาณด้านหลังเราเนี่ย
อือฮึ
มันเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
ไม่รู้
ไม่รู้
แต่ถ้าให้เดาแต่ถ้าให้เดา
อืม
ถ้าได้รู้สึกแบบนั้น
อืม
มันคือผู้ชายที่เอาองค์นั้นอะเอาตรงนั้นมาถูอะ
โอ๊ย เออ ๆ เออ
คือสุภาพสตรีเขาไม่มีไง
โอเค ร
พี่
เรารู้สึกได้ เรารู้สึกได้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ย
มันหรือหรือนะหรือมันอาจจะเป็นนิ้วหรืออาจจะเป็นนิ้วก็ได้แต่ความรู้สึกของผมคือตอนนั้นก็คือผมถูกบีบหัวไหล่อยู่
อืม ๆ
และรู้สึกว่านั่นคือมือ
อืม
ถูกบีบ แต่ตรงนั้นน่ะ เขาก็คงไม่มีสามแขนหรอกมั้ง
อา ๆ ๆ เอ่อ ในระยะเวลาตรงนั้นพี่ไม่สามารถดิ้นได้ ไม่สามารถพูดออกมาได้เลย
ใช่ครับ
ใช้คำว่านานไหมครับ?
นาน นานยี่สิบนาที
อุ๊ย
โดยประมาณ
นานนะ
โคตรโคตรนานห้านาทีแรก ที่ผมเล่าให้ฟังตอนแรกอ่ะมันถูกแบบเหมือนมาแนบตัวมันถูกแบบเหมือนเอาแขนมากดมาบีบมาลูบไล้ หลังจากนั้นน่ะมันคือพฤติกรรมแบบนั้นมาตลอดเลยว่า ใครเอาอะไรมาถูกูวะ
เออ
อยู่ที่หลังตอนนี้อยู่ที่หลังนี่ใจมันอยู่ที่หลังมันลงไปละอย่างเงี้ย
เออ เฮ้ย เดี๋ยวนะ พี่อาร์ตผมอะ อื้อฮือ มีคำถามหนึ่ง ผม ผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะรู้ มาผมไม่ได้ทะลึ่งหรือว่าอะไรนะ
ครับ
อยากรู้จริง ๆ แต่
ฮะ
ก็แค่ลูบไล้ถูกไหม?
ใช่
แค่นั้น
ผมผมเข้าใจว่ามันคือจบแค่นั้นแต่พอที่ผมหลับไปเลยอ่ะ
อา
มันมันมันก็ไม่ได้มีคำตอบอยู่แล้วอ่ะเพราะผมก็ไม่รู้สึกตัวรู้สึกตัวอีกทีก็คือตื่นเช้ามาก็คือมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
เราไม่ได้เจ็บตรงนั้นเราไม่ได้รู้สึกอะไรตรงนั้นเราไม่ได้รู้สึกอะไรอีกเลย
โอเค
แต่รู้อย่างเดียวว่า เตียงกูเปียกมาก
อ้อ ๆ
เพราะเหงื่อแล้วเรารู้สึกได้ระหว่างตอนนั้นนะไอ้ที่ผมบอกประมาณเกือบเกือบยี่สิบนาที
ครับ
เหงื่อผมไหลจากจาก ตัวศีรษะผมอะลงตาผมยังรู้สึกเลยแล้วผ่านตาลงจมูกผมยังรู้สึกเลย
โอ้โฮ
ว่ามันคือเหงื่อ
คือ คือมันโคตรหลอนเลยนะพี่อาร์ต คือเรารู้อยู่แล้วว่าไอ้ข้างหลังเราคืออะไรก็ไม่รู้อะ แต่เรามองไม่
นั่นน่ะสิ
หันไปมองก็ไม่ได้ ไม่เห็นด้วยว่าใคร
มัน ใช่ผมอะผมคือตัดสินใจแล้วว่ากูพยายามจะหันให้ได้อะเอาวะเป็นไงเป็นกันกูอยากรู้กูอยากดิ้นให้หลุด
อ๋อ
มันก็ดิ้นไม่ได้ หรือ หรือถ้าทางวิทยาศาสตร์มันบอกได้นะผมอยากให้เป็นทางวิทยาศาสตร์มาบอกผมได้ด้วยซ้ำว่าโอเคมันอาจจะเป็นอาการที่แบบเหนื่อยล้าจนน็อกไปแล้วเราอาจจะแบบ คิดทุกอย่างออกไปเองแต่ร่างกายเรายัง
อืม
รับรู้ได้อยู่
อืมอืม
ทุกอย่างเป็นการจินตนาการได้อันเนี้ยผมก็อยากมีคำตอบให้ผมเหมือนกันแต่ว่าผมก็ไม่เคยได้คำตอบพวกนี้เลย
ครับ อ๋อ ก็ยังคงเป็นเรื่องราวที่เป็นข้อสงสัยอยู่เนอะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรอ่ะ แล้ว แล้วถ้าบอกว่าพี่อ่ะไปไปไปเหมือนไปทักเขาไปพูดถึงเขาอะไรเงี้ยแล้วเขาตามมาเนี่ย ก็มีส่วนอ่ะถามว่ามีส่วนไหมก็มีส่วนแหละ
อ่า อืม
ก็มีส่วน
แต่ แต่เราไม่เราไม่ได้ท้าทายเขาอะ เราคือเราแค่เรารู้สึกสงสารแทนเขาอะเรารู้สึกแค่นั้นจริงๆเราไม่ได้รู้สึกอะไรที่มันเป็นลบเลยอะเรารู้สึกเป็นเป็นความรู้สึกสงสารอย่างเดียวเลยเราไม่เคยแบบโอ้ ขอโทษนะแบบโอ้
เออ
แม่งก็ดันไปทักเองเราไม่มีความรู้สึกแบบนั้นเลยอะ
อืมอืมอืมแต่ผมมีมีความรู้สึกว่าอะไรด้วยพี่อาร์ตผมมีความรู้สึกว่า ไม่น่าจะใช่ดวงวิญญาณตรงนั้น
อ่า
ผมอะ ผมอะเดี๋ยวนะขอโทษนะ
เอาเลยพี่
ผมเคยฟังเรื่องแบบนี้ครับ ที่แบบว่ามีวิญญาณตามจริงๆนะ ตามเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เขาชอบ
เพราะอะไรพี่ อ่า
จริงๆเขาชอบแล้วเขาเขาเหมือนกับเขาตามมาเพื่อที่จะแบบ เอาพูดง่ายๆมาลวนลามอ่ะมามีอะไรด้วยเลยอ่ะ
อืม
เพื่อนผมคนหนึ่งโดนเหมือนพี่อาร์ตเลยครับเป็นผู้หญิง ขออนุญาตเล่านิดนึงนะมันขับรถกลับจากอ่างทองอ่ะพี่อาร์ตแล้วก็มันบอกมันง่วง
ได้เลยได้เลยพี่ อ๋อ
มันก็เลยจอดข้างทางนอนแล้วก็บอกมันไม่จอดปั๊มบอกไม่ไหวแล้วแล้วโอเคเราเข้าใจคนที่ขับรถไม่ไหวเขาจะรู้สึกยังไงเขามันก็จอดนอนจอดข้างทางเลย
ครับ
แล้วมันก็มีความรู้สึกว่ามันได้ยินเสียงดังตุบหลังรถมัน
ใช่ อ่า
มันก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เปิดประตูไปมองว่าอะไรวะมันก็ไม่มีอะไรนี่ ด้วยความคนง่วงมันก็เผลอพูดไปบอกว่าเฮ้ยถ้าถ้าเป็นผีเป็นอะไรเงี้ยก็อย่ามามาหลอกกันอยู่ด้วยกันก็อยู่ดีๆด้วยความที่ง่วงก็เลยพูดไปแบบนั้นโดยที่ไม่คิดอะไร ทีนี้กลับมาถึงคอนโดที่นนทบุรีอะพี่อาร์ตคุณผู้ฟัง
ครับ อ่า
มันเข้านอนเหมือนพี่อาร์ตเลย นอนตะแคงหลังชน
เออ
เหมือนกับเขาเรียกอะไรฝาผนัง
ครับ
มันบอกมันมีมือมือหนึ่งอะ ลูบมันมาตั้งแต่เอวเลยอะ แล้วก็โทษนะฮะ
อืม
จับหน้าองค์หน้าอกนู่นนี่นั่นแล้วมันกระดุกกระดิกตัวไม่ได้เลยครับ มันไม่สามารถกระดุกกระดิกตัวได้มันไม่สามารถพูดได้ จนมันสักอย่างหนึ่งอ่ะมันหลุดออกมาแล้วมันวิ่งออกจากห้องอ่ะ ออกมาหาเพื่อนที่อยู่แถวแถวละแวกเดียวกันอ่ะ แล้วก็เล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
อืม
จนมันไปหาเหมือนกับคนที่มีมีมีสื่อด้านนี้มีเซนส์ด้านนี้ครับ เขาบอกว่า
ครับ
ตอนที่มันจอดรถนอนนั่นแหละ คือเขาเหมือนกับมาทำให้รู้สึกตัว
อืม
แล้วก็เหมือนกับพอมันพูดเสร็จปุ๊บเขาก็เลยตามมาตามด้วยสาเหตุที่ เขาชอบ เพื่อนผมคนเนี้ย โคตรโชคดีเลยที่ไม่เป็นไร
โอ้ เออ
เออเรื่องแบบนี้มีจริงตอนแรก ตอนแรกเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะได้เหรอ ผีกับคนมันมันจะทำอย่างนี้กันได้เหรอ เอาจริงผีเนี่ยก็ก่อนน่าจะเป็นผีเขาก็เป็นคนมาก่อนถูกไหมฮะ
เออ ใช่
เราไม่รู้ว่าตอนที่เขามีชีวิตอยู่เขาเป็นแบบไหนไง
อืม
เขาอาจจะขอโทษนะฮะเขาอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้มั้ง
แล้ว อืม
แล้วก็พอมาเจอพี่อาร์ตโอเคอ่ะพี่อาร์ตหล่อนี่อ้าว
อืมอืมอืม
ขาวนี่อ่ะก็ไม่รู้อ่ะอันนี้เป็นเป็นเป็นไปได้นะเป็นไปได้นะ
อืม
โอ้
คือผมผมไม่ผมก็ยังสุดท้ายแล้วอ่ะหลังจากเหตุการณ์นั้นอ่ะมันเป็นมันเป็นแค่สองเคสนี้เลย
ครับ
ไอ้เรื่องรอยมือแล้วก็เหตุการณ์เนี้ยที่เหมือนจะแบบ
อืม
จะโดนข่มขืนเนี่ย มันเป็นสองครั้งในชีวิตตั้งแต่จนเกิดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม ครับ
ผม ผมจะลดความรู้สึกพวกนี้ลงได้เรื่อยๆอย่างเช่นว่าพอเราเจอหมาดๆใหม่ๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่า
เออ
เชี่ยแม่งมีว่ะแม่งอย่างงู้แม่งอย่างนี้พอมันห่างไปและไม่ไม่ได้เจออะไรที่แบบมันเป็นแบบนี้อีกเราก็จะลดเปอร์เซ็นต์ลงมาว่าแบบอ๋อโอเคมันก็อาจจะเป็นแบบ
เออ
ความรู้สึกเพ้อของกูหรือเปล่าหรือเป็นความรู้สึกที่แบบมันอ่ะโอเคหาคำตอบไม่ได้ก็จริงอาจจะเป็นอุบัติเหตุของ
อืม
จังหวะชีวิตอะไรหรือเปล่า
อืม
แต่ พอเราเวลาเรานึกกลับมาทีไรอ่ะพี่ โดยเฉพาะเรื่องรอยมืออ่ะ ไอ้เหี้ยนี่มันคือหลักฐานอะไรสักอย่างเลยว่ะ
อืม
อย่างเช่นเรื่องไอ้อันนี้ล่าสุดโอเคมันอาจจะไม่ได้มีร่องรอยกับตัว แต่กูไม่ได้หลับกูจำได้แม่นเลยนี่หว่า
อืม
เฮ้ยกูไม่ได้เพี้ยนด้วย
ครับ
มันมันมีจริงๆเหรอวะกู หรือหรือมันมีอะไรที่ถ้าสมมติเรา เราจูนติดกันในเวลานั้นแล้วแล้วมันจะเข้ามาหาเราได้หรอหรืออะไรเงี้ย
อืม
แม่งก็แบบเออ
เข้าใจเข้าใจพี่อ๋อนะฮะอ่ะเอาเป็นว่านั่นคือเรื่องราวที่ยังจำจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็คิดว่าน่าจะไม่มีวันลืมแน่นอนครับพี่อาร์ตครับ เนี่ย
ครับ
พี่ <laughs> พี่อาร์ตวันนี้ขอบคุณมากนะ
ครับผมขอบคุณพี่ทัศน์เหมือนกันครับ
แล้วก็ ก่อนจะวางสายกันไปพี่อาร์ตพี่อาร์ตมีผลงานอะไรให้ฝากแฟนรายการคืนเผาผีหน่อยไหมฮะ
ฮะ จ๋า อ๋อก็ตอนนี้อ่ายังอยู่ในช่วงถ่ายทำนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้ก็ทางช่องสามก็จะอ่ามีละครเรื่องนางนาคพระโขนงนะฮะกำลังใกล้จะ
ครับ โอ้
on air แล้วแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็ติดตามผมได้ทางอ่าเพจ Lottery Plus นะครับก็ผมก็ทำงานอยู่ที่อ่า
อืม
Lottery Plus ด้วยแล้วก็ ไอ จี ผม เอ อาร์ ที เอส
ครับ
ไอ แอล พี ก็ไปพูดคุยกันในนั้นได้ครับประมาณนี้ครับ
อืม ขอบคุณมากนะพี่อาร์ตนะ
ครับยินดีครับพี่
ได้ครับพี่ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ฟังผีแบบสดๆ ได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไป